นี่ลุงจะทำอะไรอ่ะ ไอ้โรคจิตรีบออกไปไกลเลยนะ ไป
หยุดหยุด เดี๋ยวเขาก็ตายหรอก
โทรแจ้งตำรวจดีกว่าเจ๊ผมบอกเจ๊แล้วไงว่าไอ้ลุงนี่มันไม่น่าไว้ใจอ่ะแต่เจ๊ก็ไม่เชื่อผม
ช่างมันเถอะ เขาแค่แอบตามฉันมาเขายังไม่ทำอะไรฉันเลย
ที่จริงแล้ว ลุงก็แค่อยากจะอยู่ใกล้ๆหนูให้มากกว่านี้เพื่อที่ลุงจะได้ยินเสียงหัวใจของหนู ก็เท่านั้นเอง
เฮ้ยเจ๊มาผมยกให้ ผมบอกเจ๊แล้วไงว่าถ้ามีอะไรให้เรียกผมเจ๊เพิ่งผ่าตัดมานะอย่าฝืนตัวเองสิ เจ๊เนี่ยนะดื้อจริงๆเลย
นี่ถ้าฉันไม่ทำงานอ่ะฉันจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายเงินเดือนให้นายฮะร้านเราอ่ะก็เล็กแค่นี้มีอะไรก็ต้องช่วยๆกันดิ
สวัสดีครับคุณลุง ไม่ทราบว่ามากี่ท่านครับ
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ ลุงไม่ได้จะมากินข้าวหรอกนะ
มาร้านอาหารแต่ว่าไม่ได้มากินข้าวแล้วคุณลุงมาทำไมอะครับ
พอลุงอะทำได้ทุกอย่างเลยนะ ให้ลุงล้างจานถูพื้นขัดพื้นหรือจะให้ลุงทำอะไรลุงก็ทำได้ให้ลุงทำงานที่นี่เถอะนะ นะพ่อหนุ่มนะ นะลุงขอร้อง
เฮ้ยลุ
นะให้ลุงทำงานเถอะนะ
งแก่ขนาดเนี้ยยังจะมารับจ้างทำงานอีกเหรอผมว่าลุงกลับไปอยู่กับลูกหลานของลุงเถอะ
ให้ลุงทำงานเถอะนะลุงขอร้องละ
เฮดเดี๋ยวฉันพูดเอง คุณลุงคะ ลุกขึ้นก่อนเถอะนะคะ
ลุงทำได้หมดทุกอย่างจริงๆนะแม่หนูลุงไม่เอาเงินเดือนก็ได้ ขอข้าวแค่3 มื้อก็พอ ให้ลุงทำงานที่นี่เถอะนะ ลุงขอร้องแล้วนะ
ได้ค่ะหนูรับคุณลุงเข้าทำงานนะคะ หนูจะให้เงินเดือนคุณลุงเดือนละ12,000พร้อมข้าวฟรี3 มื้อค่ะ
ขอบคุณนะแม่หนูขอบคุณมากนะ
เจ๊ โอ้ยลุงมากวาดอะไรตอนนี้ผมเดินเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าอยู่เนี่ยถ้าผมชนไม้กวาดลุงสะดุดหัวทิ่มมาทำไง
ขอโทษนะขอโทษลุงไม่ได้ตั้งใจ
เฮด คุณลุงคะไปกวาดตรงนั้นก่อนนะคะ
น้อง
ครับ
ฉันสั่งอาหารไปนานมากแล้วนะทำไมยังไม่มาอีกล่ะมัวแต่ปลูกผักอยู่หรือไงฉันรอไปชั่วโมงแล้วนะอีกอย่างลูกค้าในร้านก็มีไม่กี่คนทำไมถึงช้าขนาดนี้ล่ะ
เดี๋ยวผมรีบไปตามให้นะครับ
ถ้าฉันรู้ว่าจะช้าขนาดนี้นะฉันไม่มาให้เสียเวลาหรอก
ต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะที่ทำให้ต้องรอนานเดี๋ยวฉันรีบเอาอาหารมาเสิร์ฟให้เลยค่ะ รับออเดอร์กันยังไง ลูกค้าโต๊ะนี้สั่งอาหารไปนานแล้ว ยังไม่มีใครมาเสิร์ฟอีก
โต๊ะนี้ คุณลุงเป็นคนรับออเดอร์นะครับผมว่าลุงแกต้องไปเสิร์ฟผิดโต๊ะอีกแน่ๆเลยเจ๊
จานนี้ฉันไม่ได้สั่งนะคะ
เอาเหรอครับ ขอโทษจริงๆครับ เดี๋ยวไปเอามาให้ใหม่ รอแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย มาช่วยเพื่อนตีบอลดิวะโง่จริงเลย เฮ้ย ตีเฮ้ย โถ่เว้ยไอ้ลุงทำบ้าอะไรวะเนี่ยฉันเลิกหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม
ขอโทษจริงๆนะขอโทษ
ขอโทษขอโทษแล้วมันหายเลิกไหมลุงฮะ
เดี๋ยวลุงเช็ดให้นะ
โอ๊ยไม่โกงไม่กินแล้วเว้ย เฮ้ย
โหลุง นี่มันใบที่19ของเดือนนี้แล้วนะที่ลุงทำแตกอะทำงานไม่ได้ก็ไม่ต้องทำดิกลับไปให้ลูกให้หลานเลี้ยงอยู่บ้านนู่นไป
ลุงขอโทษนะลุงไม่ได้ตั้งใจ
แก่ก็อยู่ส่วนแก่ดิอย่ามาทำให้คนอื่นเดือดร้อน
เฮด พูดแบบนี้กับคุณลุงเขาได้ยังไงอะ คุณลุงคะวันนี้คุณลุงกลับบ้านไปพักผ่อนก่อนเถอะนะคะเดี๋ยวที่เหลือพวกหนูเก็บเองค่ะ เฮด เดี๋ยวฉันออกไปส่งข้าวลูกค้าแป๊บนึงนะเดี๋ยวรีบกลับ
ครับ นี่ลุงจะทำอะไรอ่ะ
หัวใจของลูกสาวลุง อยู่ที่หนู ลุงไม่กล้าจะบอกกับหนูตรงๆ เพราะกลัวว่าหนูจะกลัว ที่ลุงทำไปทุกอย่าง ก็เพราะว่าลุง อยากจะได้ยินเสียงหัวใจของลูกสาวลุงอีกสักครั้ง และวันนี้ เป็นวันเกิดลูกสาวของลุง ลุงอยากจะได้ยินเสียงหัวใจของลูกสาวลุงเป็นครั้งสุดท้าย
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หนูคือลูกสาวของคุณลุงค่ะ หนูสัญญาว่าหนูจะดูแลพ่อให้ดีที่สุดและตลอดไปนะคะ